ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย
อย่างเดียวเลยครับพี่
แต่อยู่สักพักก็ชิน
สัก2 วันก็ชิน
นี่ขอบอกว่าเรากลับมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพ before ก่อนดีกว่านะฮะภาพ before ของสองท่านด้วยกันก่อนจะมี after ตรงนี้ เอ๊ะหรือว่าดู after เราเปลี่ยนใหม่ เราเปลี่ยนวิธีเล่าดู after
ให้ดู after
คือตอนนี้ after อยู่แล้ว
ก่อนแล้วกันอ่ะ ให้ดูหน้าเพราะปกติต้องเล่า before ให้ดู after นะนี่คือภาพ after คือของสองคนนะครับ
ค่ะ
มีคุณเบียร์และคุณรินนะครับ
คุณเบียร์ที่เราแซวเขาเมื่อกี้ก่อนโฆษณาเปล่า
ถูกต้อง
ใช่คุณแซวเขาแรงมากเลยนะคะ
คุณเบียร์อายุ 28 นะครับ
แต่คุณลินยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
คุณริน
เอออย่าเพิ่งบอก
ยังไม่บอกเดี๋ยวมีการให้ทายอย่าเพิ่งบอก
มันเจ๋งก็ตรงนี้นี่แหละอ่ะคุณเบียร์เอาคนแรกก่อนแล้วกัน
เออ
คุณเบียร์อายุ
คุณเบียร์ก่อน
28 นะครับทำมาเกือบ 10 อย่างด้วยกัน
อือหือ
โอ้
ทำมาเกือบ 10 อย่างด้วยกัน เอาละเดี๋ยวให้ดูภาพ before ของเบียร์ นี่คือภาพ before ของเบียร์ครับ ก่อนที่จะมาเป็นโฉมนี้นี่
ซ้ายใช่ไหม
ซ้ายคือคุณเบียร์ before
ซ้ายครับซ้ายครับ
คุณเบียร์
ที่คุณไปแซวเขาว่าอะไรนะ
ดิฉันแซวว่าเหมือนติดคดีจริงๆแต่ว่าดิฉันก็แค่แซว
อันนี้กุมภาปีที่แล้วครับผมภาพกุมภาปีที่แล้ว
อยากให้ดูภาพแรกๆเลยอะฮะภาพตั้งแต่แรกๆอันนี้ยังไม่แรกใช่ไหม
กุมภาปีที่แล้ว
อันนี้ทำจมูกแล้วครับที่เมืองไทย
อันนี้ทำแล้วมันน่าจะมีภาพแบบแรกๆเลยนะเดี๋ยวถามทีมงานว่ามีไหม อันนี้ก็ทำ
นี่
อันนี้ทำจมูกแล้วครับ
แล้ว ขอภาพแรกๆเลยแล้วกันนะทีมงาน
แต่เดิมอะภาพแต่เดิมเนี่ย ในบัตรประชาชนใบแรกเลยอะ
ภาพอะไร
อันนี้ก็ทำแล้วนะครับอันนี้ก็ทำแล้ว
เดี๋ยวนะ
มีแค่นี้
อันนี้คือทำแล้วเหรอคะซ้ายมือ
ทำจมูกแล้วครับทำจมูก
จริงๆภาพตัวอย่าง
อ๋อทำแค่จมูก
แล้ว
ก่อนเข้าโฆษณาครับขอดูภาพนั้นได้ไหมครับภาพตัวอย่างของเข้าโฆษณา
ทำแค่จมูก
เป็นภาพนี้เลยครับ
ต้องบอกทางห้องข้างบนว่า
อ๋อเสื้อนี้นี่นะ
อันนี้
นี่ถ้าเราเจอแต่ก่อนกับเจอปัจจุบัน เราทักไม่ถูกเลยนะคุณเบียร์เนาะ
ก็มีเพื่อนทักไม่ถูกเหมือนกันนะครับมี
อ๋อ
มีมะ
แบบแค่สงสัยแต่ไม่กล้าเดินเข้ามาทักก็มีครับผมแค่คุ้นๆแค่คุ้นๆครับ
จำไม่ได้ แล้วเวลาหน้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยบัตรประชาชนพาสปอร์ตอะไรเราต้องทำใหม่ไหมคะ
หน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ทำไมครับ
เราต้องถ่ายใหม่
ตอนก่อนทำนี่ออกจากประเทศต้องใช้ใบรับรองแพทย์ของคุณหมอด้วยครับ
เพราะว่าหน้า
ไม่งั้นออกไม่
ควบคู่
มันเปลี่ยนไป
ใช่ไม่
ได้
ไง
งั้นออกไม่ได้ครับไม่งั้นเข้าออกไม่ได้
ค่ะ
ทำอะไรบ้างครับ
เบียร์ทำจมูกครับผมแล้วก็โหนกแก้ม V-line V-line คือกรามคางนะครับแล้วก็ตัดไขมันกระพุ้งแก้มครับผมแล้วก็ดูดเหนียงครับ
ครับ
หน้าครับ
เอาละมาที่คุณรินบ้างนะ นี่คือภาพ after ของคุณรินเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมภาพ before
เราอยากดูภาพ before
พี่น้องชาวไทยครับ คุณว่าคุณรินอายุเท่าไหร่ ในไลฟ์ก็ให้ทายกันด้วย
เอาอย่างนี้คุณอ้นอะมองไม่เห็น cue card คุณอ้นคิดว่าเท่าไหร่
คุณอ้นว่านะเท่าคุณอ้น
เท่าไหร่
35
คุณอ้
คุณอ้นไม่ได้
นกล้าโกหกนั้นด้านหน้าด้านกลางรายการเราเลย
คุณอ้นอะ39แต่คุณลินน่าจะอายุน้อยกว่าเราเยอะ
คิดว่าเท่าไหร่
3 28 29 30อะอยู่แถวนี้
28 29 30
เอาละครับ คุณริน ที่นั่งอยู่ข้างวู้ดดี้ตอนนี้ อายุ
4
40 ปีครับ
เท่าหมามี
เท่ากันเลยเท่าวอดอด้วย
40 ปี
เท่าวดอ
ใช่
ใช่ 40
หลักสี่ไอทีสแควร์แล้ว
ใช่แล้วอย่าทำตกใจอ้นรู้อยู่แล้วนะครับอายุ 40 ปี
นิสัย
คุณรินเดี๋ยวเราขอให้ดูภาพก่อนหน้านี้คือ
ลิน
ทำอะไรมาบ้าง
มีปัญหาเรื่องไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ครับ
คือมีปัญหาเรื่องขากรรไกรสังเกตว่าหน้าจะเบี้ยวแล้วก็คางจะออกยื่น
เฮ้ยคุณลิน
ครับ
อืม
ๆจริงๆแล้วตอนไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยคืออยากทำทุกอย่างเลยอยากทำตาอยากทำจมูกอยากเปลี่ยนตัวเองให้หมดเลยอะไร
ค่ะ
แล้วคุณหมอ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บอกว่า
คุณหมอบอกว่าคือคุณหมอเขาเก่งเรื่องโครงหน้ามากๆคุณหมอบอกว่า ของคุณลินเนี่ย ขอเปลี่ยนแค่ขากรรไกร
ขากรรไกร
ใช่ค่ะขอทำแค่โครงหน้าแล้วทุกอย่างจะดีเลย
ขากรรไกรเดิมเราเป็นยังไงอะคะมันมีปัญหายังไง
เป็นเหมือนรูปมะม่วงเลยค่ะพี่โอ๊ตคือยาว
จ้ะ
มันยาวแล้วเบี้ยวด้วย
ออกมาแบบนี้เลยแล้วก็เบี้ยวมาทางด้านซ้าย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนมันก็เหมือนเปลี่ยนโครงเลย
นี่ เนี่ยคุณเห็นไหม before after อะคือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะแสดงว่าพื้นฐานหน้าตาราย
ใช่ค่ะ
เออ
ละเอียดหน้าเราสวยอยู่แล้ว
โอ้
หมอเขาเห็นแล้วเขารู้เลยนี่คือตาก็ไม่ได้ทำจมูกก็ไม่ได้ทำ
ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยคุณลินหน้าเปลี่ยนมากเลยนะนี่ต้องมีใบรับรองแพทย์8แฟ้มเลยที่เราต้องออกนอกประเทศอ่ะ
ทำแค่ขากรรไกร
ค่ะก็เหมือนเบียร์
จริงๆเขาสวยเลยอ่ะ
จะบอกว่าที่เรานำเสนอ2เคสนี้เพราะว่า คุณหมอเนี่ย ชัดเจนมากว่า ถ้ามันเยอะเกินไม่ทำ อะไรที่มันเหมาะหรือไม่เหมาะกับโครงหน้าไม่ทำเนี่ยแปลว่าหมอสำคัญเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณได้หมอที่ไม่มีเบรกให้กับคุณนะคุณก็จะเหยียบเต็มที่แล้วก็ <laughs> ป่านนี้อาจจะแบบโทษทีนะฮะอาจจะจำไม่ได้แล้วเป็นใครมันคือหน้ามือหลังเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือ
อืม
คุณหมอเนี่ยแทบจะ ตัวท็อปแล้วของเกาหลีตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เป็นหมอที่ เป็นหนึ่งใน partner ของ Let Me In นะ
ค่ะ
รายการชื่อดังนะครับและเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล DA นะครับจากประเทศเกาหลีขอบอกว่าเช้าวันนี้ใครที่สนใจ อยู่ในรายการเราแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถามเขาหน่อยดีกว่าว่าปัญหาตอนนี้ของคนส่วนใหญ่ที่เขาซ่อมแซมหน้ากันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างขอต้อนรับนะครับลี่ซังวูครับนี่
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นี่ 안녕하 세요
เชิญล่ามของเราด้วยนะคะ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับนี่안녕하세요
ทางนี้เลยค่ะ
안녕하세 요.
안 녕하세요
네.
เชิญ
Welcome to the
เชิญ
ค่ะ
show
ค่ะเชิญคุณหมอ
เอาละครับ เดี๋ยวให้คุณล่ามนะครับอยู่ด้วยเดี๋ยวน้องเบียร์นั่งตรงไหนดีเอ่ย
นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะล่ามนั่งนี้ก็ได้ค่ะ
คุณล่ามอยู่ตรงนั้นเชิญนะ
โอเค
ค่ะ
ครับโอเค
อ๋อนี่คือคุณหมอนี่คือคุณหมอที่ทำให้คุณเบียร์คุณลินด้วยใช่
ใช่แล้วต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยมาจากโรงพยาบาลเขาเรียกว่าโรงพยาบาลขากรรไกรนะคะแล้วก็
คุณหมอหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
ค่ะ
จัดสร้างปรับเปลี่ยนโครงหน้ายอดเยี่ยมคือยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งในปี 2017
เด่นเรื่องโครงหน้าเลย
ใช่เรื่องขากรรไกรและโครงหน้า
ใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
양악이랑 이제 윤곽적으로 유명한 성형외과 브랜드 성형외과 1위 하신 원장님 맞으시죠?
네, 맞습니다.
อ่ะ
ถ้าให้คุณหมอเนี่ยลองพูดถึงเคสของน้องเบียร์หน่อยได้ไหมคะเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนโครงหน้าของน้องเบียร์เนี่ย
비어 케이스에 대해서 설명 좀 해주시겠습니까?
비어는 전체적으로 윤곽이 좀 컸고 그 다음에 살이 좀 많았죠.
คุณเบียร์ก่อนทำศัลยกรรมโครงหน้าค่อนข้างบานแล้วก็มีไขมันส่วนเหนียงเยอะค่ะ
ค่ะ
그리고 남자 얼굴에서 되게 중요한 부분인데 코가 좀 낮았어요.
แล้วก็จมูกต่ำและสั้นด้วยค่ะ
อ
그래 서
ืม
윤곽을 조금 좀 슬림하게 해주면서 살을 좀 빼줬고 그리고 코를 좀 높여서 좀 멋진 아이돌 같은 남자를 만들어줬습니다.
ก็เลยปรับโครงหน้าให้เล็กเรียวแล้วก็ดูดไขมันเหนียงให้หน้าเล็กลงแล้วก็ทำจมูกให้ยาวแล้วก็โด่งขึ้นค่ะ
จมูกสวย
อืม
อืม
มากนะบอกหมอจมูกสวยมาก
코 가 너무 예 쁘다고 합니다.
โอ้
เนาะ
ทำสวยคุณหมอทำดี
코가 잘 된 것 같아요.
สวยสุดๆเลยอ่ะ
การผ่าตัดจมูกสำเร็จมากค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะมาที่คุณลินบ้าง
ค่ะ
그러면은 린 씨 케이스에 대해서 소개 좀 해주시겠습니까?
린 씨는 전체적으로 예쁜데 턱이 좀 나와 있었죠. 그래서 얼굴이 길고 좀 밋밋해 보였어요.
ส่วนเคสคุณลินนะคะจะน่าจะแบนแล้วก็น่าจะยาวแล้วก็ขากรรไกรด้านล่างยืดออกมาไม่มีมิติค่ะ
그래서 턱을 좀 밀어넣는 양악수술을 통해서 전체적으로 얼굴이 좀 입체적이고 좀 어려 보이게 해줬습니다.
ซึ่งแก้ปัญหาได้โดยทำกับศัลยกรรมขากรรไกรปรับ
อืม
โครงสร้างของขากรรไกรแล้วก็ปรับให้หน้าสั้นลงแล้วเล็กลงและมีมิติค่ะ
เออดูสิ
ค่ะเออ
เราอยากรู้ว่าเวลาทำแบบนี้เนี่ยสมมุติถ้าเราจะไปทำเนี่ยพอทำเสร็จปั๊บก็อยู่ยาวไปเลยใช่ไหมคะไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหมคะ
그 한국에서 이제 수술하시고 회복하시고 이제 한 번에 수술 잘 되시면 이제 귀국하시면 되는 게 맞나요?
예, 맞습니다. 뭐 좀 더 얘기를 할까요?
ใช่ครับ
โอ้ยาวไปเลย
อืม แล้วอย่างพิธีกรพวกเราอ่ะมีใครต้องทำอะไรบ้างไหมคะสามคน
อืม โอ๊ยไม่อยากให้หมอพูดตรงๆอาย <laughs> บ้าหรือเปล่า
MC 분 중에 혹시 성형을 하셔야 될 분이 있으신가요?
อืม
전체적으로 다들 잘생기시고 예쁘시긴 한데요.
เอามองมาทางนี้ทำไม You looking at me?
왜 이쪽을 보 시는 지.
Why are you looking at me?
ดีเจปรับกล้องหน่อย
มอง
남자답고 멋있는데
หล่อมากค่ะ
เออ
อ๋อ감사합니 다
เอาไม่ต้องทำอะไรเสริม
No
아무것도 안 하
เติมเหรอ
แต่ถ้าจะทำเพิ่มอ่ะ
셔도 됩 니까?
เออทำเพิ่ม
ขอ ให้เขาดูมอนิเตอร์บอกเขา
เออ
혹 시 모니터 보 고 혹시 뭐 하셔야 될 부분이
ดูมอนิ ต้องทำอะไร
근데 전 체 적으로 이제 하관이 조금 넓어요.
있으 신 가 요? ส่วนกรามใหญ่หน่อยนึงนะคะ
ใหญ่หน่อยนึงอ๋อ
하관이 좀 크 죠.
ค่ะ
เอาออกหน่อย
뭐 남자답고 좋긴 한데
ดูเหมือนผู้ชายผู้ชายก็ดีจริงนะคะ
조금 더 세련지으시고 싶다면 이제 하관을 조금 줄여볼 수는 있어요.
ถ้าปรับให้มันเรียวขึ้นน่าจะหล่อ
ปรับอะไรให้
ค่ะ
อ๋อปรับให้เรียวขึ้นโครง
เยอะขึ้นนะฮะ
เออ
หน้า
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ใช่มันใหญ่ไปหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านนี่เอาจะไปเลยเหรอ
ไปเกาหลีเลยไหมฮะหรือยังไงดี บอกหมอว่าเดี๋ยวบิน flight เดียวกันเลยได้ไหมฮะเดี๋ยวว่าไง
บินไฟเดียวกัน
같이 비행 기 타고 날아갈까요?
아니 근데 멋있어서 좋아
ไอ้
แต่หล่อแล้วค่ะเหมาะ
요.잘 어울리 세요.
รอ
เนี่ย
กับพี่ค่ะ
รอ
คือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสนใจเดี๋ยววูดดี้ปรึกษาได้นะคะเข้าทาง
เออ
ID Line นะ
ส่งไป ID Line เอ้ยส่งไลน์ไป
คะใช่ @da นะคะ da_Thailand นะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในแฟนเพจนะคะ DA Plastic Surgery Thailand สามารถที่จะเข้าไปคุยได้เลยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบนะคะ
อืม
คืออย่างนี้บางคนคิดที่จะทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของนอกกายจริงๆกายเราจริงๆก็คือลมหายใจแล้วก็หัวใจของเราแต่ที่เหลือเนี่ยบางคนมีความสุขมากคือชีวิตเปลี่ยนไปเลยจากการทำศัลยกรรมแบบนี้เรานำเสนอให้คุณเห็นเพื่อคุณจะได้ตัดสินใจเองคือก่อนจะทำเนี่ย คิดดีๆเพราะหมอที่ work ที่สุดน่าจะเป็นหมอที่เข้าใจโครงหน้าของคนมาเยอะคือทำเยอะ
อืม ใช
จนมี่ทักษะสูงวันนี้เราก็เลยเชิญหมอที่สุดยอดที่สุดนะมาร่วมรายการกับเรานะครับ
ค่ะ
ไลน์ไปถามรายละเอียดได้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณคุณหมอ
감사합니
เลยค่ะ
ค่ะ
다
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณด้วยนะ
คะขอบคุณ
คุณลินคุณเบียร์ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
แล้วกลับมาเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้เวลาหมดหมอด้วย
มาคุย ตื่นมาคุย